เริ่มจากสถาบันครอบครัว ซึ่งถือว่าเป็นสถาบันแรกที่หล่อหลอมความเป็นตัวเราขึ้นมา จากในอดีตลักษณะของครอบครัวแตกต่างจากปัจจุบัน ที่ครอบครัวขนาดเล็ก คนโสดมีมากขึ้น คนแต่งงานไม่มีลูก หรือมีลูกเพียง หนึ่งถึงสอง คน ประกอบกับอัตราการหย่าร้างที่สูงขึ้น ปัจจัยต่างๆเหล่านี้ล้วนทำให้พฤติกรรมการซื้อของคนนั้นเปลี่ยนแปลงไปมาก ปัจจุบันผู้คนนิยมซื้อสินค้าขนาดห่อเล็กลง นิยมรถขนาดเล็ก ประหยัดน้ำมัน หรืออีโคคาร์ ไม่นิยมทำอาหารเอง นิยมรับประทานอาหารสำเร็จรูปมากขึ้น จึงเป็นโอกาสของหลายอุตสาหกรรมในการผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการดังกล่าว
ในยุคของเทคโนโลยีได้นำพามนุษย์ก้าวเข้าสู่สังคมดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบบนโลกไร้พรมแดน กับการใช้ชีวิตประจำวันที่ต้องวนเวียนอยู่กับอุปกรณ์พกพาเคลื่อนที่ เพื่อความสะดวกสบายในการติดต่อสื่อสาร การเดินทาง การค้าขาย ตลอดจนความสามารถของผู้ประกอบการในการแสวงหากลุ่มผู้มีอิทธิพลบนช่องทางเหล่านี้ กลุ่มผู้มีอิทธิพลจะเป็นกลุ่มบุคคลที่ช่วยเราในการขยายฐานลูกค้าออกไปได้เพิ่มมากขึ้น
กลุ่มบุคคลเหล่านี้สามารถแบ่งออกได้ สาม กลุ่ม ดังนี้ กลุ่ม Y W N Youth คือกลุ่มวัยรุ่น หรือกลุ่มคนที่มีอายุประมาณ สิบถึงยี่สิบสี่ ปี ข้อมูลจาก The United Nations Population Fund หรือ ยู เอ็น พี เอฟ เอ ในปี สองพันสิบสี่ พบว่ามีบุคคลกลุ่มนี้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด พันล้านคนจากคนทั่วโลก และใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในประเทศที่ด้อยพัฒนา บทบาทของพวกเขาจัดอยู่ใน Early Adopters คือผู้ที่เปิดใจรับอะไรใหม่ๆ ได้ง่าย และพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านเทคโนโลยี และอื่นๆ นอกจากนี้กลุ่มนี้ยังเป็นผู้ที่กำหนดเทรนด์ต่างๆ ในสังคมได้เป็นอย่างดี Women คือกลุ่มสุภาพสตรี จะเป็นกลุ่มผู้ที่เก็บและได้รับข้อมูลต่างๆ จากหลากหลายช่องทาง อีกทั้งยังมีบทบาทสำคัญสำหรับสถานะทางสังคมจากการเป็นผู้ที่จับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันของครอบครัว Netizens หรือย่อมาจาก Citizens of the Internet คือกลุ่มคนผู้ใช้อินเทอร์เน็ต จากข้อมูลของ United Nations ประชากรกว่า สามจุดสี่ พันล้านคนจากทั่วโลก อาจกล่าวได้ว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าว คือผู้ให้ ผู้เชื่อมต่อ ผู้รับ ผู้ส่งต่อข่าวสารข้อมูลบนโลกออนไลน์ และยังสามารถเป็นผู้ที่สร้างเนื้อหาได้เองอีกด้วย
สรุปได้ว่าอนาคตทั้งสามกลุ่มบุคคลนี้จะเป็นผู้กำหนดทิศทางและกระแสต่างๆในสังคมและเศรษฐกิจในยุคดิจิทัล ในการเข้าถึงกลุ่มบุคคลเหล่านี้ได้ให้มามีส่วนร่วมในธุรกิจของคุณในช่องทางใดช่องทางหนึ่ง การทำการตลาดโดยรู้คนที่มีส่วนช่วยในการบอกต่อจะเป็นการทำการตลาดที่ลงทุนน้อยที่สุดค่ะ
สตีฟ จ็อบส์กล่าวว่า นวัตกรรมเป็นสิ่งที่แยกผู้นำและผู้ตามออกจากกัน อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์กล่าวว่า การสร้างนวัตกรรมไม่ใช่ผลจากการคิดอย่างเป็นระบบ แต่ผลลัพธ์ของมันขึ้นอยู่กับโครงสร้างที่เป็นระบบ โทมัส เอดิสันกล่าวว่า นวัตกรรมเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าการเป็นแค่การจุดประกายความคิดอะไรใหม่ๆ แต่มันเป็นกระบวนการของการทำให้ความคิดเหล่านั้นสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์
การประกอบธุรกิจในปัจจุบันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่า นวัตกรรมเป็นเรื่องที่ทุกภาคส่วน ทุกอุตสาหกรรม พยายามนำนวัตกรรมเข้ามาเป็นฟันเฟืองที่สำคัญ และมีบทบาทอย่างยิ่งในการบริหารธุรกิจ และพยายามสื่อสารออกไปสู่สาธารณชนว่า องค์กรของตนนั้นเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม
แต่แท้จริงแล้วนวัตกรรมสามารถแบ่งออกได้เป็น สี่ พี คือ นวัตกรรมด้านสินค้าหรือบริการ นวัตกรรมด้านกระบวนการ นวัตกรรมด้านการกำหนดตำแหน่งทางการตลาด และนวัตกรรมด้านการเป็นต้นแบบทางธุรกิจ นวัตกรรมด้านสินค้าคือการเปลี่ยนแปลงในตัวสินค้าหรือบริการอย่างชัดเจน จนลูกค้าสามารถรับรู้ได้ถึงการเปลี่ยนแปลง และทำให้การใช้ชีวิตของคนส่วนใหญ่นั้นสะดวกขึ้นง่ายขึ้น
นวัตกรรมด้านกระบวนการ คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านกระบวนการ ขั้นตอน หรือแนวทางในการทำงาน และส่งผลดีในวงกว้าง อาจช่วยลดต้นทุน ค่าใช้จ่าย หรือเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน
นวัตกรรมด้านการกำหนดตำแหน่งทางการตลาด คือ การเปลี่ยนแปลงด้านภาพลักษณ์ของสินค้าหรือบริการ เพื่อเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายให้ตรงกลุ่มหรือมีความชัดเจนมากขึ้น
นวัตกรรมด้านการเป็นต้นแบบทางธุรกิจ คือการปรับเปลี่ยนบทบาท เป็นผู้นำในการประกอบธุรกิจจนหลายองค์กรยอมรับ และสามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจของตนได้